เทศบาลตำบลเทพกระษัตรีจัดโครงการเชิงปฏิบัติการให้ความรู้ในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า และการจัดทำหน้ากากอนามัยเจลล้างมือ เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา ที่วัดพระนางสร้าง ตำบลเทพกระษัตรี อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต นายธนสาร จิรจามร นายกเทศมนตรีตำบลเทพกระษัตรี เป็นประธานเปิดงาน โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้ในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า และการจัดทำหน้ากากอนามัย เจลล้างมือ และการฝึกฝนพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ โดยมีนายรพินทร์ สุวรรณศิลป์ ปลัดเทศบาลตำบลเทพกระษัตรี เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ พร้อมด้วยนายวิทยาสินค้า รองนายกเทศมนตรีตำบลเทพกระษัตรี นายแพทย์อานนท์ แก้วบำรุง นายแพทย์สุขจังหวัดภูเก็ต กลุ่มงานส่งเสริมสุขภาพและอาสาสมัครสาธารณสุข ตำบลเทพกระษัตรีเข้าร่วม
ครับสวัสดีครับผมเองในฐานะรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเทพกระษัตรีที่ดูแลกองสาธารณสุขนะครับจากปัญหาของ ทุกวันนี้ของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะของทางผมในเขตที่ดูแลอยู่เนี่ย จากปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้ทางหน่วยงานรัฐหรือเอกชนเนี่ยขาดหน้ากากอนามัยที่จะมาให้ประชาชนในการเพื่อป้องกันการติดต่อนะครับและความเข้าใจของโรคนี้ที่ยังไม่เข้าใจพอของพี่น้องประชาชนทางเทศบาลเองเลยตระหนักถึงปัญหานี้เลย มีความจำเป็นจะต้องทำการอบรมนะครับโดยนำท่านวิทยากรที่มีความรู้ความเข้าใจมาถ่ายทอดให้ประชาชนเข้าใจถึงปัญหาของโรคโควิด สิบเก้า นะครับถึงที่มาแล้วก็พยานต่างๆวิธีการป้องกันนะครับที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการติดต่อของพี่น้องประชาชนแม้ว่าจะเป็นการสร้างทำเมสขึ้นมาซึ่งจะเป็นเมสผ้าแล้วก็ในการทำเจลล้างมือแอลกอฮอล์ต่างๆตรงนี้ จะให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่าเราจะมีมาตรการป้องกันตัวเราอย่างไรอุปกรณ์ต่างๆที่ต้องนำมาใช้ในการทำเมสโดยเฉพาะเมสผ้ามันจะช่วยป้องกันกับตัวเราอย่างไรแล้วก็ในเรื่องของการเจลล้างมือที่จะต้องทำความสะอาดทุกครั้งเพื่อให้ไม่เกิดมีการติดเชื้อหรือเสี่ยงต่อการติดเชื้อกับพี่น้องประชาชนในการดูแลสุขภาพของตนเองวันนั้นวันนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งภายใต้ของงบสปสช ของเทศบาลเทพกระษัตรีที่จัดงบประมาณเพื่อลงมาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนสองกลุ่มกลุ่มแรกคือกลุ่มของอสมซึ่งเราได้อบรมไปแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมากลุ่มนี้ก็กลุ่มเป็นของพี่น้องประชาชนที่เป็นชมรมต่างๆจะได้เข้ามามีความรู้ความเข้าใจและฝึกทำเมส ผ้าขึ้นมาแล้วนำไปใช้แล้วก็นำไปถ่ายทอดความรู้ให้กับพี่น้องประชาชนคนอื่นได้รู้จักทำหน้ากากผ้าในการใช้ป้องกันตัวเองนะครับสิ่งนี้เป็นปัญหาสำคัญเป็นความตระหนักของหน่วยงานของเราจะต้องลงมาขับเคี่ยวแล้วก็ให้ความเข้าใจอย่างทั่วถึงโดยทันท่วงทีครับ ครับสวัสดีครับผมเองในฐานะรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเทพกระษัตรีที่ดูแลกองสาธารณสุขนะครับจากปัญหาของ ทุกวันนี้ของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะของทางผมในเขตที่ดูแลอยู่เนี่ย จากปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้ทางหน่วยงานรัฐหรือเอกชนเนี่ยขาดหน้ากากอนามัยที่จะมาให้ ประชาชนในการเพื่อป้องกันการติดต่อนะครับและความเข้าใจของโรคนี้ที่ยังไม่เข้าใจพอของพี่น้องประชาชนทางเทศบาลเองเลยตระหนักถึงปัญหานี้เลย มีความจำเป็นจะต้องทำการอบรมนะครับโดยนำท่านวิทยากรที่มีความรู้ความเข้าใจมาถ่ายทอดให้ประชาชนเข้าใจถึงปัญหาของโรคโควิด สิบเก้า นะครับถึงที่มาแล้วก็พยานต่างๆวิธีการป้องกันนะครับที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการติดต่อของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นการสร้างทำเมสขึ้นมาซึ่งจะเป็นเมสผ้าแล้วก็ในการทำเจลล้างมือแอลกอฮอล์ต่างๆตรงนี้ จะให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่าเราจะมีมาตรการป้องกันตัวเราอย่างไรอุปกรณ์ต่างๆที่ต้องนำมาใช้ในการทำเมสโดยเฉพาะเมสผ้ามันจะช่วยป้องกันกับตัวเราอย่างไรแล้วก็ในเรื่องของการเจลล้างมือที่จะต้องทำความสะอาดทุกครั้งเพื่อให้ไม่เกิดมีการติดเชื้อหรือเสี่ยงต่อการติดเชื้อกับพี่น้องประชาชนในการดูแลสุขภาพของตนเองวันนั้นวันนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งภายใต้ของงบสปสช ของเทศบาลเทพกระษัตรีที่จัดงบประมาณเพื่อลงมาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนสองกลุ่มกลุ่มแรกคือกลุ่มของอสมซึ่งเราได้อบรมไปแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมากลุ่มนี้ก็กลุ่มเป็นของพี่น้องประชาชนที่เป็นชมรมต่างๆจะได้เข้ามามีความรู้ความเข้าใจและฝึกทำเมส ผ้าขึ้นมาแล้วนำไปใช้แล้วก็นำไปถ่ายทอดความรู้ให้กับพี่น้องประชาชนคนอื่นได้รู้จักทำหน้ากากผ้าในการใช้ป้องกันตัวเองนะครับสิ่งนี้เป็นปัญหาสำคัญเป็นความตระหนักของหน่วยงานของเราจะต้องลงมาขับเคี่ยวแล้วก็ให้ความเข้าใจอย่างทั่วถึงโดยทันท่วงทีครับ
ไตวายหัวใจเต้นผิดจังหวะ